แก คนเราจะรู้ได้ไงว่าโลกมันกลม อืม ก็ภาพถ่ายจากอวกาศสิ หรือไม่ก็คนดังอย่างเฟอร์ดินานด์มาเจลลัน ที่สามารถเดินเรือรอบโลกได้ไง มันเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าโลกของเรามันกลม เออ จริงด้วย แต่เชื่อไหมล่ะ ว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปในยุคสมัยกรีกโบราณ เมื่อประมาณ สองพันสองร้อย ปีก่อน ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีภาพถ่ายจากอวกาศ หรือการเดินเรือข้ามมหาสมุทร ก็มีคนพิสูจน์ได้เหมือนกันนะว่าโลกของเรามันกลม แถมยังรู้อีกว่าโลกมีขนาดความกว้างแค่ไหน จริงอะ ใครกัน เขาทำได้ไง คนคนนั้นทำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดที่ซับซ้อนเลย ชื่อของเขาก็คือ เอราทอสเทนิส อัจฉริยะผู้ถูกมองข้าม
เมื่อ สองร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ในยุคอาณาจักรกรีกโบราณ เอราทอสเทนีสเกิดที่เมืองไซรีนี หรือในปัจจุบันคือเมืองซาฮัตในประเทศลิเบีย ในช่วงวัยเด็ก เอราทอสเทนีสได้เข้าเรียนในกรุงเอเธนส์ ซึ่งเลือกเข้าเรียนในสำนักปรัชญาสโตอิกของเซโน และสำนักอะคาเดมีของเพลโต เขาได้แสดงความเก่งออกมาให้เหล่าบรรดาคุณครูทั้งหลายได้เห็นถึงศักยภาพและเป็นที่ประจักษ์ ด้วยความชาญฉลาดของเขา พระเจ้าทอเลมีที่สาม กษัตริย์แห่งอียิปต์ได้เชิญเอราทอสเทนิสมาเป็นคุณครูให้กับเหล่าเจ้าชาย ต่อมาทรงโปรดให้เอราทอสเทนิสทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์ นักวิชาการและคุณครู แห่งห้องสมุดอเล็กซานเดรีย ซึ่งถือเป็นห้องสมุดที่มีความสำคัญมากในยุคนั้น และด้วยความสามารถของเขาในยุคนั้น เมื่อเอราทอสเทนิสมีอายุราว สี่สิบ ปี ก็เป็นที่รู้จักของเหล่านักปราชญ์คนอื่นๆ
และนอกจากนี้ เอราทอสเทนิสยังมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหา Doubling the Cube ด้วยวิธีเชิงกล ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับการหาความยาวของด้านของลูกบาศก์ใหม่ ที่มีปริมาตรเป็นสองเท่าของลูกบาศก์เดิม ที่สำคัญคือปัญหานี้นับเป็นปัญหาหนึ่งในสามข้อ เกี่ยวกับการสร้างทางเรขาคณิตที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการใช้วงเวียนและสันตรง ปัญหานี้จึงเป็นที่สนใจมามากกว่า สองพัน ปีนั่นเอง
ผลงานชิ้นสำคัญของเอราทอสเทนิส การวัดความยาวของเส้นรอบโลก เอราทอสเทนิสได้ยินคำบอกเล่าถึงบ่อน้ำอันโด่งดังในเมืองไซยีนีที่อยู่ทางตอนใต้จากเมืองอเล็กซานเดรีย ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปีคือวันคริสมายัน ในวันนั้นตอนเที่ยงตรงบ่อน้ำจะไม่มีเงาให้เห็น และบ่อน้ำจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางบ่อพอดี แต่เอราทอสเทนิสสังเกตเห็นว่าในวันเดียวกันนั้นที่เมืองอเล็กซานเดรีย เสาหินโอเบลิสกลับมีเงาทอดอยู่ สิ่งนี้เองที่จุดประกายให้เอราทอสเทนิสเริ่มคิดจะวัดโลก โดยเขาใช้ให้คนวัดระยะทางระหว่างเมืองไซยีนีกับเมืองอเล็กซานเดรีย โดยคำนวณจากจำนวนรอบหมุนของล้อเกวียน ได้ความยาวประมาณ ห้าพัน สเตเดีย หรือประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร จากนั้นเขาก็ได้ปักไม้ยาวแท่งหนึ่งลงบนพื้นที่ดินของอเล็กซานเดรีย แล้ววัดแนวรังสีของดวงอาทิตย์จากเงาของแท่งไม้นั้นได้ เจ็ด องศา สิบสอง ลิปดา หรือ เจ็ดจุดสอง องศา ซึ่งคิดเป็นหนึ่งในห้าสิบส่วนของมุมรอบจุดศูนย์กลางของโลก ทำให้เขาคำนวณด้วยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ว่าเส้นรอบโลกยาวเป็น ห้าสิบ เท่าของระยะทางระหว่างเมืองทั้งสอง คิดเป็น ห้าสิบ คูณ ห้าพัน เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น สเตเดีย หรือประมาณ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงมากกับในปัจจุบันที่มีความยาวประมาณ สี่หมื่นแปด กิโลเมตร และด้วยผลงานชิ้นนี้ที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับโลกในเชิงภูมิศาสตร์ เอราทอสเทนีสจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งภูมิศาสตร์ ผลงานที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่มีชื่อของเอราทอสเทนีสแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ ก็คือตะแกรงเอราทอสเทนีส เป็นการหาจำนวนเฉพาะ โดยการค่อยๆตัดจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทิ้งไป วิธีการของเขาก็คือ เริ่มต้นด้วยการเขียนจำนวนนับตั้งแต่สองไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนที่ต้องการ จากนั้นเก็บสองเอาไว้ แล้วค่อยๆร่อนเอาจำนวนที่เป็นพหุคูณของสอง หรือจำนวนที่สองหารลงตัวออกไป จากนั้นเก็บจำนวนแรกที่ยังไม่โดนร่อนไว้ แล้วร่อนเอาจำนวนที่เป็นพหุคูณของจำนวนนั้นออกไปอีกครั้ง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบจำนวนที่กำหนด ก็จะได้จำนวนเฉพาะทั้งหมดในกลุ่มจำนวนที่ต้องการ ซึ่งก็คือจำนวนที่เก็บไว้นั่นเอง จำนวนเฉพาะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งทางคณิตศาสตร์ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งในแวดวงของคณิตศาสตร์เอง และในวิทยาการรหัสลับ ซึ่งยังเป็นปริศนาอีกมากมายสำหรับจำนวนเฉพาะนี้ ทำให้นักคณิตศาสตร์หลงใหล และสนใจที่จะศึกษามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นอกจากผลงานทางด้านคณิตศาสตร์และภูมิศาสตร์แล้ว เขายังมีความชำนาญในด้านดาราศาสตร์ ด้านดนตรี และด้านกวีนิพนธ์อีกด้วย และเขายังเป็นเพื่อนสนิทกับอาร์คิมิดิสอีกด้วย ทั้งคู่ผลัดกันส่งจดหมายเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการกันอยู่เสมอๆ แต่ด้วยความโดดเด่นของอาร์คิมิดิสเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง และมักค้นพบสิ่งต่างๆได้เป็นคนแรกก่อนเสมอ ซึ่งทำให้ผู้คนมักขนานนามเขาว่า แอลฟา ซึ่งเป็นอักษรกรีกตัวแรกและแปลว่าที่หนึ่ง ในขณะที่เอราทอสเทนิสได้ชื่อว่าเบต้า แปลว่าที่สองนั่นเอง เอราทอสเทนิสเลือกที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รักความรู้ โดยเขาใช้ชีวิตไต่เต้าในอาชีพจนได้เป็นหัวหน้าบรรณารักษ์ และในที่สุดก็เป็นผู้อำนวยการห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรีย จนกระทั่งเมื่ออายุราว แปดสิบสอง ปี เขาก็เริ่มสูญเสียการมองเห็น ทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าที่ไม่สามารถอ่านหนังสือและสังเกตเรียนรู้ปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติได้อีกต่อไป เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายโดยการอดอาหาร